รีบซื้อ
ถ้ากำลังนึ่งปั๊บ
พี่จะซื้อพี่ก็รีบซื้อนะ เดี๋ยวกลับมาอีกที
ใช่
คูณสาม
ใช่แล้วครับ อันนี้ราคาค้าทั้งหมดที่แปดสิบห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ปลอบใจเลย
That one for sale or not?
T-shirt cute cat t-shirt. ส้มตำ ต้มยำกุ้ง ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้เด็ดสุด นี่
Scholarship ah.
Copy copy product
But outside here is uh, more like
Megan, hold this.
Yeah.
Ay!
Dripping.
You eat lah, you eat, you eat. Wow, okay. Now drink Coca-Cola. เอากิน เอากินกิน อืมเออเธอ เธอก็ไอเดียดีเนาะ อืม ขายดี อืม อยากกิน
สวัสดีนะครับเชิญเลยครับ สวัสดีนะครับรถถอยได้นะครับ
ตัวเดียวไม่มีอย่างต่ำต้องเป็นสามตัวใช่ไหม ของหวานเราไม่เน้นเราเน้น draft beer.